ษาของไทยเราแต่ว่าไทยเราก็มีหลายเผ่าเราก็ถึงต้องมี อักษรไทยกลางนะครับอักษร ส่วนกลางของสยามเทศขึ้นมาแล้วก็ปรับปรุงออกออกมาโดยโดยดึงหลักการเพื่อจะไม่ให้สูญเสีย การ เข้าถึงศาสนานะครับเวลาเวลาไปเขียนอักษรที่เราเรียกกันว่าอักษรเขมรอักษรขอมนั่นน่ะนะครับ ตามจริงมันก็เป็นอักษรของพระมหากัจจายนะนะครับเราเขียนได้ทั้งภาษาเขมรทั้งภาษาไทยนะครับ เห็นไหมครับก่อนที่จะมามีอักษรของพ่อพ่อขุนรามนะครับ <laughs> แต่ว่าอันนี้ อันนี้ ผมจะให้ดูก็ ก็คือว่าก่อนที่จะมีอักษรมันก็มีอักษรอยู่แล้วที่ อ่าอันนี้ไม่ใช่อักษรเขมรนะครับเนี่ยแดงๆนี่ไม่ใช่อักษรเขมรนะครับมันเป็นอักษรของสงฆ์รุ่นแรกที่บรรจุพระปริยธรรมนะครับ อ่า เนี่ย แปดหมื่นสี่พันคำสอนก็คือพระปริยธรรมอันนี้หลักฐานกรุงศรีอยุธยานะครับเห็นไหมครับ อ่าเดิมทีเราก็มีอย่างนี้แต่ว่าเราจะเอามาเขียนอ่า อ่าเป็นภาษาไทยนะครับเห็นไหมครับ อ่าอย่างนี้เขาก็เอามาอ่าอันนี้ต่อมาในยุคสมัยกรุงศรีอยุธยาก็เรานิยมใช้ ของ อักษรของพ่อขุนรามคำแหงนะครับอ่าซึ่งปรับปรุงมาจาก มาจากอักษรของสงฆ์รุ่นแรกนั่นแหละครับอ่าหรืออักษรสยามนะครับอ่าเห็นไหมครับ อ่าอักษรสยามเพราะว่า ไทยเรานี่เป็นเป็นเป็นเจ้าของ อักษรเพราะเราเป็นผู้สืบทอดไม่ใช่กัมพูชาเป็นผู้สืบทอดและ อักษรไม่ใช่อารยธรรมของกัมพูชาหรือขอมนะครับ <laughs> เป็นอักษรของสยามทีนี้สยามเราก็มีมีชามีชาวไทยทีนี้ชาวไทยมันก็มีหลายเผ่าเห็นไหมรวมกันเป็นชาวไทยเป็นชาติไทยเป็นกรุงไทยก็คือก็คือเผ่าทั้งหลายนั่นแหละครับเขาเรียกว่ากรุงไทยก็ นครหรือกรุงของไทยทั้งหลายนะครับที่เขาเขียนเอาไว้นะครับ อ่ะทีนี้ เมื่อมาถึงกรุงศรีอยุธยา อักษรฮอนกฮูกนี่มันไม่เคยมีมาก่อนเลยนะครับพ่อขุนรามคำแหงก็ไม่ได้ประดิษฐ์อักษรฮอนกฮูกนะครับ อ่าผมก็เลยไปสืบสืบหาฮอนกฮูกปรากฏว่า อ่ามีอยู่ในภาคอีสานนะครับอ่าเห็นไหมอันนี้ฮอนกฮูกนะครับเนี่ยหลักฐานฮอนกฮูกอ่า คำที่ใช้อักษรฮอนกฮูกนะครับอย่างท่านว่าพระหาบนะครับ พายุฮือนะครับก็ก็ฮอนกฮูกสระอือนี่นี่นี่ฮอนกฮูกมันจะคล้ายๆออ่างนะครับคล้ายคล้ายกันนะครับ ทีนี้มันไม่ใช่อักษรพระคุรามแต่มันเป็นอักษร อ่า ของ อักษรธรรมอีสานนะครับอักษรธรรมอีสานก็ไม่ใช่ของลาวฝั่งโขงนะครับ <laughs> ก็อักษรธรรมอีสานก็ เอาแบบมาจาก อักษรของพระมหากัจจยนะนะครับเพื่อที่จะเอาไปเขียนบาลีนะครับก็เลย เขียนอักษรขึ้นมาอีกนะครับเนี่ยอันนี้อันนี้ก็เจตนาที่จะเอามาเขียน มาเขียนบาลีนะครับใน ถอดออกมาจาก อักษร ของสงฆ์รุ่นแรกนะครับทีนี้ทางอีสานเขาพัฒนานะครับเขาก็ให้มีฮอนกฮูกนะครับอ่าโทษทีฮอนกฮูกนี่ครับนี่ครับ อ่า ดังนั้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาในสมัยกรุงสุโขทัยจึงไม่มีฮอนกฮูกนะครับไม่มีนะครับนี่ฮอนกฮูกนะครับเนี่ย มันเป็นของ อ่า ของไทยเราก็คือว่าเพราะว่าแต่เดิมเราก็มี อ่า ศูนย์กลางอยู่ในภาคอีสานนะครับอของสยามเทศหรือสยามกุ๊กสยามโคกนะครับ อ่าก็แสดงว่า อักษรนี้ อาจจะทำขึ้นตามหลังพ่อพ่อขุนรามคำแหงนะครับผมสันนิษฐานเพราะว่าผมสืบฮอนกฮูกแล้วมันไม่มีนะครับมันมามันมามีที่นี่ทีนี้พอเขาผลิตทีหลังเขาทำทีหลังเขาก็ใส่ฮอนกฮูกนะครับแต่เดิมเราก็ใช้ รอเรือแทนฮอนกฮูกนะครับหรือหรือไม่ก็ใช้หอหีบนะครับ อ่าใช้หอหีบแทนฮอนกฮูกนะครับเพราะว่าหอหีบมันมีแต่มาแต่สงฆ์รุ่นแรกนะครับอ่าต้องเข้าใจอันนี้อันนี้คืออักษรธรรมอีสานนะครับอักษรธรรมอีสานก็คืออักษรสยามเทศเหมือนกันของไทยเราเหมือนกันนะครับ อ่าเสร็จแล้วพระปริยธรรมเห็นไหมครับ อ่าพระปริยธรรมหรือ แปดหมื่นสี่พัน คำสอนก็เอาลงไปจากภาคอีสานยังไงล่ะครับอักษรต่างๆก็เอาจากภาคอีสานไปไปเสริมนะครับ <laughs> ไปเสริมอย่างเช่นอ่าทอนางมณโฑแล้วก็ปรับมาใช้เห็นไหมครับอ่าทอนางมณโฑทอนางมณโฑ อ่าก็มีอยู่แล้วล่ะครับแต่ว่าจะปรับรูปทรงไปอย่างไรก็อีกอีกรูปหนึ่งคือทอนางมณโฑเราตรวจไม่เห็นใน ในของอ่าพ่อขุนรามนะครับเนี่ยเนี่ยทอนางมณโฑนะครับเห็นไหมครับ อ่า อันนี้เขาก็กะขะคะคะงะนะครับอันนี้ก็จะไม่มีคอคนนะครับมีขอไข่คอควายคอระฆังงองูนะครับอันนี้ ถอดแบบ ออกมาจากของสงฆ์รุ่นแรกเลยนะครับแต่ว่ามา มาใช้อักษรเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับคือไม่ได้ปรับไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนการออกเสียงนะครับ แต่อาจจะมีการเพิ่มฮอนฮูกขึ้นมานะครับก็เป็นอีกแบบหนึ่งเพื่อที่จะใช้ เขียนในคำลาวคำภาษาคำอะไรต่างๆนานานะครับเป็นคำไทยอย่างหนึ่งนะครับ แต่นี้เขายกเลิกการการใช้นะครับแต่ให้มองว่า เป็นอักษรของสยามเหมือนอักษรกวีก็เป็นอักษรของสยามนะครับอ่า อักษรกวีเป็นอักษรสยามนะครับเพราะว่าถอดออกมาจากกะขะคะคะงะของสงฆ์รุ่นแรกเหมือนกันนะครับแล้วก็ อ่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับเท่าที่ผมดูเพราะว่า เวลาเขียนก็เขียนเป็นภาษาไทยเห็นไหมครับถึงจะออกเป็นกมรเต็งอย่างงู้นอย่างนี้นะครับอ่าก็เป็น เป็นเกี่ยวพันกับ พุทธศาสนาแบบเถรวาทนะครับอักษรกวีที่ผมพบในฐานพุทธรูปที่ภาคใต้นะครับอ่านั้นผมมองว่าเป็นอักษร อักษรสยามอีกนะครับ อ่าเพราะว่า อ่าเอามาเอามาเขียน อ่า เนี่ย อันนี้ก็ อ่าสายสามตัวเห็นไหมครับอักษรธรรมอีสานจะสามสามตัวเท่าเข้าของสงฆ์รุ่นแรกนะครับ แต่ไม่ใช่อักษรของกัมพูชา <laughs> อักษรของกัมพูชาไม่ใช่นะครับอ่าอักษรกัมพูชาถึงจะบอกว่ามีสายสามตัวแต่ออกเสียงเป็นคนละแบบนะครับ อ่า เขาจะออกเสียง อ่า ไปต่างๆนานานะครับอ่า นะครับเนี่ยอย่างนี้เขาจะออกเสียงอย่างนี้ อ่าเขาจะออกเสียงเป็น กขอ โกโคโงเห็นไหมครับ อ่าตัวคอควายเขาก็ออก เขาก็ออกว่าโกเห็นไหมครับก็เพี้ยนแล้วนะครับจะเอาไปเขียนบาลีไม่ได้นะครับอ่าอย่างนี้เขียนบาลีได้นะครับกะขะคะคะงะอย่างนี้เขียนบาลีได้นะครับอ่าเพียงแต่ว่าต้องเอาเอามาเท่าเดิมนะครับ คือเขาสร้างให้มันเกินไว้แล้วก็ เอามาสายสามตัวเท่าเดิมนี่ครับนี่ครับเพียงแต่แทนค่าเป็นกะขะคะคะงะให้เขียนสัญลักษณ์แบบนี้นะครับกะขะคะคะงะนะครับ เหมือนของสงฆ์รุ่นแรกเลยนะครับในภาคอีสานนะครับเดี๋ยวนี้ก็มีหลักฐานเราก็เก็บเอาไว้นะครับแล้วสระแปดตัวก็นี่ครับก็มีอยู่นี่นะครับสระแปดตัว ครบเพื่อที่จะเอามาเขียนบาลีเพราะว่า ภาคอีสานเขาเป็นเถรวาท กันทั้งภาคเลยนะครับเถรวาทสยามเทศนะครับไม่เกี่ยวกับกัมพูชาเขาเป็นมหายานเพราะฉะนั้นเขาจึง ออกเสียงไปต่างๆนานานะครับเนี่ยแล้วก็เอาของสงฆ์รุ่นแรก เอาอักษรของสงฆ์รุ่นแรกไปแถม แถมทำให้มันเป็นสามสิบสามตัวเหมือนกับเหมือนกับแสดงว่าเขาเป็นต้นแบบอักษรนี้ <laughs> แล้วพวกสยามพวกไทยเอาเอาสามสิบสามตัวของกัมพูชาไปไปใช้ไปดัดแปลงมันไม่ใช่นะครับอ่าออกเสียงคนละแบบรูปทรงก็คล้ายๆกันเขาเอาไปดัดแปลงนะครับเพราะว่า อ่าเขาเกิดทีหลังนะครับอ่ากัมพูชานี่มีขึ้นทีหลังสยามเขามีก่อนนะครับเขาสืบทอดต่อเนื่องกันมามันเป็นนั่นแหละ คนก็ถามว่าเอ๊ะทำไมคุณจุดเริ่มต้นเก่าแก่ที่สุดทำไมต้องเริ่มต้นในภาคอีสานเพราะหลักฐานเป็นอย่างนั้นนะครับผมสืบหลักฐานตั้งแต่ยุควัฒนธรรมบ้านเชียงนะครับ หลักฐาน เจ็ดพัน ปีหมื่นปีนะครับ อ่าสืบสืบสืบมาสืบมาอ่าเรียงลำดับมาจนถึงปัจจุบันนะครับอ่า เพราะ จะมองเกินไม่ได้นะครับถ้าถ้าเกินกว่านั้นก็เอาหลักใครหาหลักฐานได้ ได้ต่างก็เอามาหักล้างได้นะครับต้องมีหลักฐานหลักฐานต้องจริงนะครับอ่านี่คือของกัมพูชาผมเทียบให้ดูเพราะนั้น การจะมาเคลมมันเคลมไม่ได้นะครับมันเคลมไม่ได้แล้วถ้าเขาเป็นมหายานอีกต่างหาก <laughs> พอถามเรื่องราวของทางพุทธศาสนา ก็ไม่รู้เรื่องนะครับแล้วที่ในหลวง ช่วย ให้มีพระไตรปิฎกให้อะไรช่วยก็ไม่รู้ว่าจะตรงหรือไม่ตรงผมก็ไม่ทราบนะครับแนวปฏิบัติต่างๆนะ ไทยเราต้องเอาไว้เป็นหลักฐานนะครับเราเราต้องเป็นเราเป็นหลักเป็นฐานมาแต่ มาตั้งแต่สงฆ์รุ่นแรกนะครับใครจะเอาไป เปลี่ยนแปลงบิดเบือนอย่างไรก็แล้วแต่แต่เราต้องรักษา พระไตรปิฎกของสยามเทศเอาไว้นะครับอ่าอย่าไปอย่าไปหลงลืม <laughs> อย่าไปเอาของคนอื่นแม้เราจะช่วยเขาอย่างเช่นเราช่วยศรีลังกาเราก็ไม่รู้ว่าลังกาเอาไปดัดแปลงอะไรบ้างนั่นแหละครับอ่าเพราะเมื่อไปสืบสืบย้อนหลังแล้วมันไม่มันไม่ตรงกับเราก็รู้เลยว่าเขา เขาไม่เอาเราช่วยเขาพอเขาลุกได้เขาก็ไม่เอานะครับเขาก็เปลี่ยนไปต่างๆนาอย่างเช่นสยามวงศ์อย่างเงี้ยมันจะตรงกับเราไหมพระไตรปิฎกจะตรงกับเราไหมก็ไปสืบดูนะครับ บทสวดบทอะไรก็แล้วแต่นะครับ อ่ะทีนี้ มาดูพยัญชนะลาวนะครับอักษรลาวนะครับอันนี้ พยัญชนะพยัญชนะสนะลาว สามสิบเจ็ดตัวนะครับก็คือสามสิบเจ็ดตัวนะครับ อ่าเขาจะเขียนอย่างนี้สามสิบเจ็ดตัวนะครับ อันนี้เขาก็เอาเขาก็พยายามที่จะอ่า ให้ออกเสียงให้ให้คล้ายกับสยามเพราะเขาเป็นเครือญาติเรานะครับแต่ว่าเขาเอาไปไม่ครบเมื่อเอาไปไม่ครบ มันก็เขียน อ่า บาลี ไม่ได้ไม่ถูกต้อง <laughs> หรืออาจจะเขียนแบบเข้าใจแบบที่เขาเข้าใจนะครับมันไม่มันไม่มันไม่รักษาของเดิมนะครับไม่รักษารูปแบบเดิมนะครับมันก็ได้ยี่สิบเจ็ดตัวนี่ของลาวนะครับกัมพูชาสามสิบสามก็ไปออกเสียงเพี้ยนแล้วก็เอาไปปรับปรุงไปตามแบบกัมพูชานะครับอ่าล้วนแต่ เอาไปจากสยามเทศสยามเทศก็รับมาจากสงฆ์รุ่นแรกเห็นไหมครับอ่าแม้แต่พ่อขุนราม ก็ปรับปรุงไปไปจากอักษรสยามและอักษรของสงฆ์รุ่นแรกนั่นเองเพราะว่า จะได้เอาไปเรียนเขียนอ่านศาสนาได้ถูกต้องสอดคล้องกับ ความในพระไตรปิฎกนะครับแต่อีกส่วนหนึ่งแล้วก็มาเขียนภาษาไทยกลางนะครับภาษาสยามกลางนะครับก็เป็นบุญของพ่อขุนรามคำแหงนะครับเพราะว่า รุ่นหลังๆเขาได้สืบทอดเขาได้เขียนอ่านเขาได้เกิดปัญญาปราดเปรื่องขึ้นมาก็ใช้อักษรของพ่อขุนรามนะครับก่อนที่จะไปเก่งกาจสามารถในระดับโลกนะครับก็ต้องมาผ่านแต่พ่อขุนรามก็มาจาก เถรวาทสยามเทศของไทยเรานะครับก็เป็นคนไทยเป็นลูกหลานคนอีสานนะครับเห็นไหมครับอักษรอีสาน อักษรพระคุรามก็เป็นอักษรอีสานอักษรอีสานก็เป็นของ อ่า สงฆ์รุ่นแรกเห็นไหมสงฆ์รุ่นอโศกเราใช้ทั้งสอง <laughs> ทั้งสองแบบเพียงแต่ว่าสุดท้ายแล้วเรายุติการใช้อักษรของสงฆ์รุ่นอโศกนะครับเรามาเอาของสงฆ์รุ่นแรกเป็นหลักเลยนะครับแล้วก็เพิ่งมาเปลี่ยน ในสมัยพ่อขุนรามคำแหงนั่นแหละครับเราก็สืบมาเราก็ ปรับปรุงมาแล้วก็ตรงไหนขาดก็เอาไปเติมเหมือนฮอนกฮูก อ่าต้องมีเพราะว่ามันมันจะได้สอดคล้องกับการเขียนภาษาไทยนะครับมันถึงเป็นสี่สิบสี่ตัวนะครับอ่าอันนี้ของลาวเขาจะออกเสียงนี้นะครับเขาจะออกนี้เขาก็ เป็นเครือญาติเราเขาก็เอาแบบของเราไปเพียงแต่เขาเอาไปเท่าที่เขาอยากจะเอาไปนะครับ <laughs> แล้วเขาก็ไปดัดแปลงนะครับอันนี้กอไก่ กอไก่ขอไข่คอควายงองัวเห็นไหมครับจอจอกนะครับสอเสือเห็นไหมครับอ่า อันนี้ก็ ซอสร้างนะครับซอสร้างนะครับเขาไม่ออกเป็นช่างนะครับเขามันลำบากนะครับออกเสียงลำบากก็เลยก็ซอสร้างนะครับ ยอยุงนะครับ อันนี้ก็ดอเด็กเหมือนเรานะครับ อันนี้ก็ตอตานะครับของเรามันตอเต่าเขาก็ตอตานะครับอันนี้ก็ถอถงถงกับถุงกันเดียวกันนะครับแต่ว่า อันนี้เขารักษา อ่า คำลาวโบราณนะครับเขาก็ อ่า ปรารถนาอยากจะให้เป็น ภาษากลางของประเทศลาวเพราะว่าประเทศลาวก็มีหลายเผ่าไม่ต่ำกว่าสิบห้าเผ่านั่นแหละครับก็รวมเป็นก็ต้องมาเขียนอ่านเป็นอักษรลาวภาษาลาวไปนี่ผมยกมาให้ดูเป็น อ่าเป็นอักษรของเครือญาตินะครับ <laughs> แล้ว ศาสนาก็ไปจาก อีสานนะครับไปจากสยามเทศว่างั้นเถอะจากไทยเรานี่แหละครับศาสนา ที่ไปลาวนะครับ ส่วนกัมพูชานั้นเขาเป็นมหายานโดยโดยกำเนิดนะครับแล้วก็ ในหลวงช่วยในหลวง ช่วยว่า จะให้ เป็นแบบเถรวาทสยามเทศนะครับแต่ว่าผมก็ไม่ทราบว่าจะเหมือนไหมนั่นแหละครับอย่างน้อยๆก็ ไทยเราเอาคำสอนเป็นตัวแทนของพุทธเจ้านะครับคำสอน แปดหมื่นสี่พัน คำสอนนั่นนะครับเป็นตัวแทนนะครับ ส่วนพุทธรูปเราก็สร้างเพื่อให้ระลึกถึงให้ระลึกถึงพระพุทธเจ้านะครับ พระศาสดานั่นแหละครับเป็นอนุสตินะครับเราก็สร้างไม่เสียหายนะครับเพื่อเป็นการ นึกถึง คำสอนเพื่อคงไว้นั่นแหละเพื่อคงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนาแบบเถรวาทสยามเทศนะครับ อันนี้ลาวเขาก็เป็นเถรวาทสยามเทศเหมือนเรานะครับ เพียงแต่ กึ่งหนึ่งศาสนาก็อาจจะไม่อยากได้เท่าไหร่ <laughs> ไม่อยากได้ศาสนาเท่าไหร่นะครับถ้าอยากได้ศาสนาก็ต้องมาเอากับสยามนะครับเราคือเราไม่หวงศาสนานะครับ พร้อมที่จะให้นะครับ เห็นไหมครับอ่าของเราก็ ต้องเอาไว้อย่างเดิมนะครับ แม้เราจะมีสี่สิบสี่ตัวแต่ เราเวลาเราเอาไปเขียนบาลีก็เอาไป ก็เอาไปแค่สามสิบสามตัวแล้วก็สระ แปดตัวนะครับที่เหลือนั่นก็เอาไว้เขียนภาษาไทยกลางภาษาสยามที่สืบกันมาจนถึงปัจจุบันนะครับ อันนี้ หลักฐานอักษรของสงฆ์รุ่นแรกที่เทียบภาษาฝรั่งไว้ในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับหลักฐานนี้พอฝรั่งเข้ามาในกรุงศรีอยุธยาก็ อ่าสืบค้นนะครับเขาก็ทำหลักฐานไว้เห็นไหมครับเนี่ย ออกเสียงเป็นนะโมพุทธายะ สิ ทังนะครับอ่า นะโมก็ฝรั่งเขาเขียนแบบนี้นะครับพอเขามาเมืองไทยอันนี้หลักฐานกรุงศรีอยุธยานะครับนี่เขาก็ออกเสียงไว้ R R E เทียบเทียบเทียบการออกเสียงเอาไว้เพื่อ เพื่อเป็นการ คงไว้ซึ่งหลักฐานการออกออกเสียงนะครับนี่เห็นไหมครับ เขาคงไว้กะขะ เนี่ยกะขะ คะคะงะนะครับแต่ว่าภาษาฝรั่งเขาออกเสียงยากเขาก็เลยอันนี้ขะเขาก็เขียนว่าคะนะครับคอควายเขาก็ว่าคะ <laughs> อ่ามันก็จะต่างไปหน่อยหนึ่งแต่ว่าอย่างน้อยเขาเทียบไว้ว่า อ่าออกเสียง อ่าห้าวรรคเป็นยังไงนะครับกะขะคะคะงะนะครับนี่ก็จะฉะชะชะยะนะครับอ่าอ่าภาษาฝรั่งเขาก็ออกเสียงอย่างนี้แต่ว่า อ่าก็ยังว่า <laughs> เวลาเวลาคนไทยพูดฝรั่งอ่าก็ไม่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 คล่องเหมือนฝรั่งพูดภาษาเขาเองนะครับมันยากเหมือนกันแต่ว่าคนไทยนี่ก็เก่ง แต่ฝรั่งมาพูดไทยพูดยากนะครับเพราะว่าเขาเขาฝึกแต่แบบเขามาพอมาฝึก ออกเสียงแบบไทยมันยากมากนะครับอ่าแต่ว่า อ่ามันก็เป็นข้อดีนะครับ มันข้อดีของไทยเราว่าไทยเรานี่ออกเสียงได้สารพัดอย่างนะเพราะว่าเราฝึกกันมาอย่างนี้นะครับเราฝึกกันมากับ อ่าฝึกการเขียนมากับศาสนาถ้าเราไม่มีศาสนาเราก็ยากหน่อยที่จะมีอักษรนะครับเพราะอักษรมันมากับศาสนานะครับอ่ายากหน่อยนะครับ ก็เหมือนอินโดนีเซียเขามีศาสนาอ่าเขามีศาสนา เขาก็มีอักษรไปตามแบบศาสนาของเขาเห็นไหมครับอ่าตามที่ผมสังเกตดู <laughs> นั่นแหละครับอ่า อ่าเห็นไหมครับอ่าเราก็แบบนี้เรามีอักษรมาเพราะเรามีศาสนานะครับแต่ว่าเรามีศาสนาเก่าแก่ ที่สุดนะครับอ่าที่สุดในโลกนะครับแต่ว่าในแง่ของพุทธศาสตร์อ่าเริ่มแรกที่สุดในโลกเลยแหละอ่าพุทธศาสตร์เข้ามาในนี้ตั้งแต่พศหนึ่งพศสองนะครับผมสันนิษฐานว่าอย่างนั้น ขั้นต่ำก็สมัยพระเจ้าอโศกนะครับ อ่า อ่า อ่าอันนี้ก็ลำดับอ่าอักษร พระมหากัจจยนะที่เก่าแก่ที่สุดหลักฐานในจารึกที่เก่าแก่ที่สุดก็เกือบ สองพัน ปีเห็นไหมครับก็ใช้อักษร ก็ใช้อักษรนี้แหละครับนี่ใช้อักษรนี้นะครับอ่า อ่าถ้าอย่างเราปรับปรุงรูปทรงนิดๆหน่อยๆมันก็ อ่าเราไม่ได้เราไม่ได้ปรับปรุงการออกเสียงแบบกะขะคะคะงะงะนะครับเราต้องคงไว้ซึ่ง อักษรสามสิบห้าตัวซึ่งปรับปรุงมาจากอักษรพราหมีนะครับถึงจะเขียนอันนี้ ภาษาไทยนะครับอันนี้ก็อักษรไทยนะครับเมื่อเกือบ สองพัน ปีนะครับอ่า เนี่ยอักษร หลังพุทธรูปนาคปกนะครับพศ อ่า เจ็ดร้อยห้าสิบหกหรือเจ็ดร้อยสิบเอ็ดนะครับเพราะว่าเขาให้นับปีละกาด้วยก็เลยเป็นพศเจ็ดร้อยสิบเอ็ดเห็นไหมครับอ่า ก็เกือบ สองพัน ปีนะครับอ่า หนึ่งพันแปดร้อย กว่าปีนะครับอ่านี่จารึกหลัง หลังอ่า หลังพระพุทธรูปนาคปกนะครับ พบที่เมืองละโวนะครับอันนี้ก็เป็นก็อักษรเดียวกันนะครับอันนี้ในพุทธศตวรรษที่ สิบสาม สิบสี่ นะครับพศหนึ่งพันสามร้อยสี่ จารึกเนินสาบัวนะครับอันนี้ก็ของสงฆ์รุ่นแรกนะครับอักษรสงฆ์รุ่นแรก ก่อนที่จะมาถึงในสมัย พระเจ้ารามคำแหงนะครับในพุทธศตวรรษที่ สิบแปด สิบเก้า นะครับก็ถึงได้มีการปรับปรุง ตัวอักษรขึ้นมาใหม่นะครับแต่ว่ายังคงออกเสียงเหมือนเดิมอันนี้ก็อักษรในพุทธศตวรรษที่ สิบสี่ สิบห้า นะครับ อของเมืองเสมาจารึกศรีจนาสะนะครับดูรอเรือนี่ครับก็ของสงฆ์รุ่นแรกนะครับ แต่ว่า รอเรือเป็นตัวยูเป็นของสงฆ์รุ่นอโศก ก็ทั้งสองอักษรนั่นก็เป็นอักษรสยามเหมือนกันนะครับอ่านะ นะก็ต้องตัดประเด็นเรื่องอักษร ของราชวงศ์ปาลวะไปได้เลยเพราะว่าราชวงศ์ปาลวะน่ะเขามาค้าขายเขาเอาอารยธรรมของสยามไป นะครับเพราะเขาไม่มีโลหะเขาอยากได้ สินค้า <coughs> แล้วอันนี้เขามาเจอนี่เขาก็เอากลับไปใช้นะครับถึงได้เจอหลักฐานอ่า อันนี้อันนี้อันนี้เป็นของสงฆ์รุ่นแรกเขาเอาหลักฐานรอเรือเป็นตัวยูนั่นแหละของสงฆ์รุ่นอโศกเอาไปเอาไปใช้นะครับเนี่ย อันนี้ก็พุทธศตวรรษที่สิบเจ็ด สิบแปดนะครับสิบเจ็ดนะครับ อ่าจารึก ดงแม่นางเมืองนะครับก็อักษรนี้อักษรเดียวกันนะครับก็อักษรนี้เห็นไหมเขาสืบ การใช้กันมานะครับเพียงแต่ว่า เมื่อเรา ใช้เวลานานนานๆขึ้นนะครับอักษรของสงฆ์รุ่นอโศกเขาไม่นิยมเพราะว่าอักษรนี้ เขาใช้เขียนพระไตรปิฎกด้วยนะครับแล้วก็เอามาเขียนเป็นภาษาต่างๆเขียนเป็นภาษาเขมรก็ได้เขียนเป็นภาษาไทยก็ได้ก็คืออักษรนี้นะครับเพราะว่าคนเขมรก็คือคนไทยก็คือคนสยามนะครับคือไทยเราเนี่ย มีหลายเผ่านะครับอ่าแล้วเราก็ตั้งชื่อว่าเป็นชนชาติไทยนั่นแหละครับในภายหลังเพราะนั้น อ่าเพราะนั้นต้องเข้าใจด้วยนี่นี่เนี่ยไม่ใช่ดูเพราะอักษรนี้ก็เขียนเป็นภาษาไทยนี่เห็นไหมครับ อ่านว่าทุกคนไปอันนี้กุศลเทพนะครับ อันนี้ได้ให้ข้าวนายโคบาลเห็นไหมครับก็อักษรนี้ ก็อักษรนี้นะครับเนี่ย เห็นไหมเราจะไม่ให้เป็นอักษรไทยได้อย่างไรล่ะครับอ่า จะเป็นอักษรของขอมของกัมพูชาไม่ได้ <laughs> อักษรปัจจุบันของกัมพูชาเอามาเขียนเอามาเขียนภาษาไทยเขียนไม่ได้นะครับ แม้แต่จะเขียนว่า กัมพูชาเทศยังเขียนไม่ได้นะต้องออกแค่กัมออกได้ออกเสียงได้แค่กัมพูชากัมพูเชียนะครับแต่จะออกเป็นเทศไม่ได้นะครับเพราะเขาไม่มีเขาไม่มีสระเอศนะครับ <laughs> ก็เลยไม่เคยมีเขาไม่เคยพูดว่ากัมพูกัมพูชาเทศเขาพูดแค่กัมพูเจียแค่นั้นเอง กัมพูเจียเทศเขาก็พูดไม่ได้เพราะว่าเขาเขียนไม่ได้อักษรของเขามันเขียน คำว่าเทศไม่ได้นะครับ ดังนั้นผมถึงเชื่อว่าการจารึกต่างๆเป็นของฝ่ายสยามนะครับต่างๆในเมืองล่างนะครับในนครหลวงนั่นนะครับในเสียมราชพัตบองศรีสุพลจารึกแถวๆนั้นนะครับ เป็นของฝ่ายอักษรของฝ่ายสยามเทศหรือฝ่ายเถรวาทสยามเทศเอาลงไปใช้นะครับ เพราะเป็นการดูแลร่วมกันนะครับเราแต่เพียงแต่ว่ากัมพูชาเขาไม่มีอำนาจในนครหลวงนะครับเขาเพิ่งมายึดอำนาจในสมัยพระเจ้าแตงหวานนะครับหรือ ยุคสมัยพระเจ้าตรัสซอ ตะแอมนะครับตรัสซอปะแอมอะไรนั่นแหละครับ พอเขาเข้ามายึดอำนาจเขาก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับเพราะว่าอยู่ได้สิบเจ็ดปีแล้วอารยธรรมมันก็ ซึมซับเอาไม่ได้นะครับของฝ่ายสยามเขามีของเขามาแต่เดิมพอเขาถอนตัวมา เขาก็อารยธรรมก็อยู่กับเขาเขาก็สืบพัฒนามาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับเราถึงมีหลายอักษรแล้วเราจะไปถูกกัมพูชา เคลมไม่ได้นะครับเพราะศูนย์กลางข้างล่างเขาไม่มีอะไรเลยนะครับลองไปสืบดู <laughs> เพราะว่าเสมราพัตบองศรีโสพล ส่วนบนมันเป็นมณฑลภาค ตะวันออกของสยามนะครับนะอ่ะเพราะถ้ามองมาจากทางทางกรุงเทพนะครับเป็นเป็นมณฑล <laughs> เป็นมณฑลเสมราพัตบองศรีโสพลแม้จะตั้งกรุงศรีอยุธยากรุงศรีอยุธยาก็มองว่าเสมราพัตบองศรีโสพลเป็นมณฑลของ สยามเทศหรือของกรุงศรีอยุธยานั่นเองนะครับเนี่ยประมาณนี้ครับความจริงผมจะพูดแค่เรื่องฮอนฮูกนะครับแต่ว่ามันเพลิน มันเพลินที่จะเอายกตัวนั้นมายกนึกมันนึกลำดับไปถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับอ่า อ่าก็ ถ้าเราเข้าใจเรื่องหนึ่งมันปฏิปต่อได้เพราะว่า ขอให้เข้าใจเรื่องนั้นนะ มันเป็นเรื่องเรื่องอ่ามันเป็นเรื่องจริง <laughs> เอ่ออ่าหมายถึงว่าใส่กระดุมเม็ดแรกให้มันถูกพอใส่กระดุมเม็ดแรกถูกมันจะเรียงมองเห็นอันนั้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 นเรียงลำดับเพราะมันถูกแต่แรกแล้วนะครับถูกใส่กระดุมถูกแต่เม็ดแรกแล้วเม็ดต่อต่อไปใส่มันก็มันก็เข้ากันได้มันก็สอดคล้องนะครับอ่านั่นแหละครับอ่าปรัชญาคำว่าใส่ใส่กระดุมเม็ดแรกนะครับประมาณนี้ <laughs> ประมาณนี้ครับท่าน